สบายดีพี่น้องมัดสุขุสุคนนะจ้าเมื่อนี้พากันมาเก็บพื้นพี่น้องกับบอเต้ พื้นดังเอาหมด
หลายเติบเลย ช่วงนี้ก็ถ่ายกับแพงสอบหนึ่งขึ้นหาเอาพื้นดังพื้น ต่างออกกำลังกายเลยพี่น้อง พื้นลุกขนาดได้พื้น ทำสิเก็บทำดู
สมสีดังเลยพี่น้องเลย เก็บพื้นนี่ฝนบ่ตกห้ำมาใครแน่พี่น้องฝนตกห้ำแล้วก็ เปียกดังยากพี่น้อง มาเก็บข้างๆบ้านอะไรพี่น้องนี่เลย เก็บข้างๆบ้าน งัวกับข้าวเต็มเลยเฮือน เพราะว่ามีแต่ตอนที่คำๆบ่เต้เพิ่นจึงอัดหัวเนาะพี่น้องเนาะ ที่หญ้าให้เขาไปกินหญ้าเนี่ยพี่น้องหญ้ามันจึงบ่ขึ้น หลาย ค่อยจิหลอกอะไรเด้อเนี่ยพี่น้องเอ้ย ส่วนบ่เต้หาขุดจิหลอกพี่น้อง เฮ้ยขอยสิไปเอาเสียมเด้อ
อืมได้ไหม
ขอยสิมาขุดจิหลอก
ง่ายอ่ะบ่ยามนี่
โอ้มีแต่ต้นอ้วนนะยามนี่ก็ได้เออ มึงไปเอาเสียมก่อน พื้นก็ได้เต็มล้อพี่น้อง
ดังหักก็คือ
หาขุดจิหล่อน้ำแน่พี่น้องหาพื้นไปนำ ทางหาพื้น ขุดจิหล่อพี่น้องเมื่อยอ้นกะ ขุดจิหล่อ
ออกกำลังกายดีแหละตัวนี้
กับตังออกกำลังกายยามแรงแน่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าอ้วนหลายแหละ เอาเก็บทางไหน กะสิเอาพื้นเมื่อกะสิดังไพ่หนึ่งข่าวแน่แล้วกะสิอัน พาบอเต้ไปใต้ทูบใต้เทียนอยู่ธาตุพ่อเพิ่นแน่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าวันศีลเมื่อกี้นี่ก็บ่ได้ไปศีลนี่ชวนเพิ่นไปเลยพี่น้องเอ้ย นี่ก็สี่โมงปลายแล้วพอดีแหละพี่น้อง
ทุกคนทุกคนสิตกมาเหมือน
กิโลอะได้จากโตกิโลฮะ ได้หลายอยู่พี่น้อง
สามร้อยโต สามร้อยโต
ได้ประมาณมองซาวอ่ะสิบซาวสิบปลาย
สิบห้าโตสิบห้าโต
ประมาณสิบห้าโตเนาะ
มาแล้วพอดีโต
เลาะหาคุดอีกพี่น้องให้ปาเต้เอาพื้นมาไว้ก่อนพี่น้อง
ตัวนี้ก่อนเด้อ มาเบิ่งผู้เชี่ยวชาญเรื่อง อันหยัง คุ้มจิหล่อไว้จิหล่อ <laughs> เป็นเก่งขนาดได้พี่น้องหาจิหล่อ พอได้กินอยู่พี่น้องเลย เจอแล้ววะ โย่ไวเนาะ ไวเลย ง่ายบ่ ให้ได้กินแรกเด้อป่นกินก็ได้ หมักป่น มาออกกำลังกายพี่น้องหาพื้น หากุจิรอ มาเบิ่งดู ตัวแรกแหกมานพี่น้อง จีรอจีนายหรือว่าหักต้นช่วงนี้ต้นน้อยเนาะ ช่วงเพิ่นช่วงยามหนาวเนาะ
มันก็มีตัวใหญ่ตัวน้อยละมันก็คือกันกับต้นนั่นแหละเฮ้ย
ตอนใด
คือกับต้นมีปีกเลยต้นมีตอนยาวมันมีปีกมีตัวใหญ่ตัวน้อยคือกัน
บ่ มีคนโตเขาเลยไปนอโตเขาเนาะได้ประมาณหาโตพี่น้องเลย ช่วงนี้ก็ขุดสบาย หักตัวน้อยพี่น้อง ดินมันถึกพ้นมันอ่อนพี่น้องเอาขุดสำเร็จหนึ่งก็ได้เลย ต่างให้เพิ่นออกกำลังกายพี่น้องออกกำลังกายไปนำขุดจิรอ หากินไปนำ ทางกระเลาะหา <laughs> ควายเพิ่นพี่น้อง เพิ่นเก่งทางเงินขุดพี่น้องเลย เต้บางทีก็ขุดพี่น้องขุด บางทีก็บ่อันนั้น ขุดไปขุดมาบ่เห็นหูมันพี่น้องเลย แบบเพิ่นขุดแต่ใดมาพี่น้อง หาควายให้เพิ่นขุด ต่างก็ออกกำลังกายนำพี่น้องเลย แต่มันก็ชิลายขนาด พี่น้องหาหกโตเลย ทอดกินแซ่บขนาดพี่น้อง ทอดใส่น้ำบ่ทอดใส่หยังใส่น้ำดิ บ่ใส่น้ำมันทอด ก็แซ่บ เอิดไปเอาอีกแล้วพี่น้อง โอ้สาวนี่เก่งเว้ย <laughs> เก่งอยู่ได้เห็นว่านี่ก็เก่งอยู่ได้ กุจิรอ เอา สู้ๆเป็นกำลังใจให้ ให้มันได้ประมาณสองร้อยโตพ่อดอกสำนึกสองร้อยโต สองร้อยคุ้มพี่น้องไง <laughs> ใครใครมันแตกเลย <laughs> ไม่ใส่
คุมบ่
นี่นี่พี่น้องพี่น้องนี่ นี่คุ้มกับบลักบันไดส่งนี่ เพิ่นว่าไว้
คุมตัวนี้
คุ้มบลักกับคุณคุ้มนี่พี่น้อง นี่ จีโปงจีนาย จีรอ ส่งอยู่หลายพี่น้องเลยจับจีคุดกำลังดุนี่หนึ่งสอง สองควายละ ขนาดคนมาคุดคุดหลายเลยพี่น้องยังเหลือ ช่วงนี้มันหลายช่วงนี้ นี่ บึดจำบึดบึดจำบึด เจอบ่ คันขุดบ่เป็นนี่พี่น้องบ่เห็นนี่อันทางหูแปลวมันพี่น้อง
นั่น
โอ้ ขนาดผมไปเนาะก็ยังเห็นเนาะเซียนหลีพี่น้องเอ้ย เซียนเซียนเซียน ยอมรับเลย นี่พี่น้อง อ่าเจ็บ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 มันดีด ติดกันบ่
ควายมันบ่อึด
มุดนอนสามสิบคุด ขาใหม่ ขุดแบบนี้พี่น้องจังหูหูมัน จกไปเรื่อยๆจนเรากี่เคปอีกแล้ว บ่แม่น
บ่มีดอก
มีบ่ คาใหม่ มีบ่แข่งขุดจิหล่อเนาะ <laughs> ไว้ขนาดนี้เลยยอมมาเลย สาวนี่เก่งในสาวนี่ขุดจิหล่อ <laughs> เอาสู้สู้สู้ จะหน่อยคุยขุด จะมาเดี๋ยวคุยขุด เป็นกันขุด
เดี๋ยวเสร็จละ
เออเห็นละ อ่าเห็นแล้วพี่น้อง นี่พี่น้อง ดึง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 ป่นกินกันแซ่บ โอ้ย
เห็นละ
เห็นแล้วบ่ เจออีกแล้วพี่น้อง ดับขนาดดับโลดพี่น้องเอ้ยขุดนี่ นี่พี่น้อง กลมลงเอาพี่น้องเอ้ย โอ้ย อันหนามาดู ทำมาหน้าหน่อย ป้าเหือ <laughs> แตก
เมื่อย มึงรอบเพื่อนนี่อยู่แต่ในป่าพี่น้องมาเต้ยังไปสุกเอา
ก่อนหาจิหล่อก่อน บ่ได้ร้อยโต้บ่อันนั้นสองร้อยแล้วบ่ได้หยุดได้ <laughs> เสียหายรางวัลดอกนะ
หายังรางวัล
<laughs> อยากได้อีกอย่างแหละดีๆ รถถีบบ่รถถีบไปปั่น เอารถถีบนอกไปปั่น แง่ได้เนี่ย
ประมาณ
งูบักใหญ่แง่ งูใหญ่แง่ วิธีขุดพี่น้องไปนั่นนี่
ถึงละ
เออถึงเลยเนาะ โอ้ย เอาพี่น้องก็ได้หลายเติบเลยพี่ พอได้อะไรอยู่พี่น้อง ได้กินน้ำเขาอยู่พี่น้อง ขัวพี่น้อง เอาพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้ขอลาก่อนพี่น้อง เอา ลาคลิป
ลาไปก่อนพี่น้องสบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี